ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร กินข้าวไปยัง ฮะ น้องกินข้าวไปยัง อืม ไหนลูกไปไหน ไปไหน อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปลูก กินอาหารซองไปแล้วเนี่ยแล้วก็กินอาหารเม็ดไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยฮะ อย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนก็ได้ นะ อยู่ก่อนอย่าเพิ่งไป นอนพักก่อนลูกอย่าเพิ่งไปนะรู้ไหม อืม อิ่มยัง อิ่มยังเนี่ย อิ่มยังลูก <laughs> แล้วดูหน้าสิฮะ อิ่มยัง อิ่มยังครับ เอาอาหารเม็ดแล้วก็อาหารจืดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้น้องก็จะ นอนอยู่นี่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปนะครับ สบายนะครับที่น้องนอนเนี่ยเพราะว่าอยู่ในซอย หมาจรไม่ค่อยมีนะครับในซอย ส่วนมากก็จะเป็นแมวจรเยอะนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องมากๆเลยนะครับน้องน่องลายนะครับผม น้องก็มาทุกวันนะครับตอนนี้มา เช้าเย็นนะครับเราก็จะเตรียมอาหารไว้ให้น้องนะครับผม แมวจรนะครับอยู่ในซอยนะครับเนี่ย ซอยเราก็ ไม่ค่อย มีหมานะครับ น้องก็วนเวียนอยู่แต่ในซอยนี้แล้วนะครับ ไม่ได้ไปไกลมากนะครับ น้องลาย ไปเดี๋ยวพ่อไปทำงานแล้วนะรู้ไหม ไปนะครับ